กับสวหลายคนนะ
ครับ
เอาละแรกๆเนี่ยเสียจะแข็งอยู่ช่วงต้นปี
ครับ
ไม่เอาหรอกเพื่อไทยแลนด์สไลด์เดี๋ยวสวแลนด์สไลด์บ้างแต่อันนี้เล่าให้ฟังว่า
ครับ ครับ ครับ
ไปคุยกับพลเอกเลิศรัตนวานิชมา
อืม
คุยกับคุณวันชัยสอนสิริคุณเสรีสุนภานนท์นะครับหรือว่ากิติศักดิ์รัตนวราเอาเป็นว่าหลายๆกลุ่มที่
ครับ ครับ อืม
มีโอกาสพูดคุยเนี่ย
โอ้
เริ่มเริ่มจะมีเสียงที่
อืม
อาจจะยอมลดระดับเพดานลงมา
อืม
เหลือการเคารพในเสียงข้างมากถ้าใครรวมเสียงได้เกินสองร้อยห้าสิบ
ของ ของของสภาล่าง
ใช่
อืม
แล้วจะโหวตให้ไม่ว่าบุคคลคนนั้นจะเป็นแคนดิเดตมาจากพรรคไหนก็ตาม
อืม
เชื่อไหม
อันนี้มองมองในมุมผมผมก็ไปเช็คมาเหมือนกันคุณอาร์ตไปเช็คผมก็ไปเช็คมาเหมือนกันสองสามมุม ผมคิดว่าสั้นๆเลยเนี่ยวุฒิสภาเสียงอ่อนลง
อืม
ประชาชนเสียงแข็งขึ้น
อืม
ว่าทำแบบนี้ไม่ได้แล้วคุณจะมา
ครับ
ขัดมติมหาของของฉันทานุมัติของประชาชนไม่ได้นะครับ หัวหน้าพรรคการเมืองในสภาล่างไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายรัฐบาลเสียงแข็งขึ้น
อืม
ว่าสองร้อยห้าสิบเอ็ดก็พอ
ครับ
ไม่จำเป็นที่จะต้องไปให้ถึงขนาดนั้นแล้วก็ต้อง
สามเจ็ดหกไม่ต้อง
ต้องต้องผสมพันธุ์ข้ามขั้วหรือว่าอะไรเงี้ยเขาเขาคิดว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นไปไม่ได้ถ้าสามอันนี้มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วผมก็เริ่มมั่นใจว่าทางวุฒิสภาหลายคนที่เดินสวนกันใน
ครับ
สภาหรือว่าในห้องอาหารอะไรแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขารู้สึกเขาผิดอ่ะเขารู้สึกที่ผ่านมามันมันผิด
อ่า เรารู้สึกได้ใช่ไหมที่พูดคุย
เขารู้สึกว่าเขามันผิดหลายๆหลายๆวุฒิสภาหลายๆคนบอกว่าคราวนี้ผมอย่างมากก็งดออกเสียงหรืออาจจะผมจะไม่มาโหวตเลยด้วยซ้ำเขาพูดอย่างผมอย่างนี้เลย
อย่างนั้นคืออย่างมาก โอ้โหโอ้โห
หลายคนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพี่น้องประชาชนที่กลัว นะที่กลัวว่าถ้าเลือกไม่ขาดคราวนี้สวจะทำแบบนี้อีกถึงขนาดที่จะต้องยอมที่จะที่จะเปลี่ยนข้ามขั้วกันไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าไม่เกิดขึ้น
ครับ ครับ โอเค
เพราะเพราะเพราะว่าเชื่อว่าไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาวุฒิสภาก็เสียงอ่อนลงอย่างที่คุณอาร์ได้พูด
อืม
และประชาชนก็เสียงแข็งขึ้นว่าเฮ้ยคราวนี้ไม่ยอมแล้วนะ
อืม
มันเป็นไปไม่ได้แล้วที่คุณจะมาขัดสภาล่างคนไหนได้
ครับ
คนไหนที่ได้รวมเสียงได้มาเป็นอันดับหนึ่งก็ต้องให้ได้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีให้มัน
โอเค
ตรงปกเสียงแข็งว่าต้องการนายกที่ตรงปกกับเสียงของประชาชน
โอเค
และคราวนี้หัวหน้าของฝ่ายค้านก็ดีฝ่ายรัฐบาลหลายๆคนที่ผมเจอตามเวทีดีเบตด้วยกันเขาก็บอกว่าสภาล่างอ่ะ เราปิดสวิตช์สองปอเอาทหารออกจากการเมือง
อืมอืม